สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้ประวัติของ Stuart กันไปดูกันเลย พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่ง และให้ความแตกต่างนับไม่ถ้วนให้แก่พวกมนุษย์ แต่พระองค์ก็ทรงลืมที่จะให้ดวงตาแก่พวกเขา เพื่อแยกแยะความงามและความน่าเกลียด ดังนั้นสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจึงถูกเก็บไว้ในความมืด และใช้เพียงดวงตาที่ตื้นเขินและน่าเบื่อ อธิบายโลกที่ตื้นเขินและน่าเบื่อพอๆกัน นี่คือข้อเท็จจริงที่ Stuart เชื่อมาตลอดตั้งแต่เขาเป็นเด็ก ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่เขาได้เห็นด้วยตาของตัวเอง สิ่งที่เขาเห็นด้วยตาขวา คือความจริงอันน่าเบื่อที่ไม่ต่างจากผู้คนทั่วไป แต่สิ่งที่ตาซ้ายเขาเห็น คือสิ่งที่งดงามอย่างแท้จริงของโลกใบนี้ สิ่งนั้นก็คือเส้นสายเวทมนต์ที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของมนุษย์ ตั้งแต่จำความได้ Stuart ได้ติดตามพ่อบุญธรรมของเขาซึ่งเชี่ยวชาญด้านพลังแห่งต้นกำเนิด ทั้งสองเดินทางไปมาระหว่างพื้นที่พลเรือน และสถาบันวิจัยในแรมโบส Stuart ซึมซับความรู้จากหนังสือและเอกสารต่างๆได้อย่างรวดเร็ว และตระหนักได้ตั้งแต่เนิ่นๆว่าตาซ้ายของเขาเองแตกต่างออกไป และมองเห็นสิ่งแปลกๆซึ่งครั้งแรกที่เขาเห็นสิ่งนี้ก็คือเมื่อตอนพ่อบุญธรรมของเขาได้ทำการทดลองอยู่ ด้วยการอ่านหนังสือและศึกษามามากมาย เขาจึงรู้ว่าสิ่งที่เห็นคือพลังแห่งต้นกำเนิดที่ไม่เพียงพบบนสิ่งที่ตายแล้วที่พ่อบุญธรรมเขาได้ทำการทดลองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพวกมนุษย์บางคนที่มีข้อมูลอธิบายไว้ในหนังสืออีกด้วย ภาพที่เขาเห็นตรงหน้าก็คือรัศมีหมอกที่งดงาม ตราตรึงใจ ซึ่งแตกต่างจากคำอธิบายแบบเหมารวมที่เคยได้เรียนรู้มา เมื่ออายุมากขึ้น Stuart ก็สามารถมองเห็นรัศมีของพลังแห่งต้นกำเนิดได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้น เขาค่อยๆมองเห็นรูปร่างและความแข็งแกร่งของมัน เขาพบว่าเส้นของแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน บางก็น่าเบื่อและไม่น่าดึงดูด แต่ในขณะที่บางคนก็ควรค่าแก่การชื่นชมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครั้งแรกในห้องทดลองของพ่อบุญธรรมของเขานั่นเอง Stuart ที่ช่วยไปซื้ออุปกรณ์ทดลอง และกลับมาที่ห้องทดลองได้เห็นพ่อบุญธรรมของตน นอนจมกองเลือดและหายใจโรยริน ในช่วงเวลาสั้นๆนั้น เมื่อแสงแห่งชีวิตกำลังจะหลุดออกจากพ่อ พลังดั้งเดิมในร่างกายของเขาดูเหมือนจะถึงจุดวิกฤตมันพุ่งพล่าน และไหลออกมาประทุเป็นรัศมีอันงดงาม ฉากนี้ทำให้ Stuart ตกใจและสะเทือนใจมากๆ ในขณะนั้นเขาตระหนักว่าตนได้ค้นพบหน้าที่และปณิธานสูงสุดในชีวิตแล้ว เขาจะเป็น collector นักสะสมลวดลาย เขาจะปล่อยให้ลวดลายที่งดงามเบ่งบาน และแช่แข็งมันไว้ในช่วงเวลาที่งดงามที่สุด เป็นไงบ้างสำหรับประวัติสั้นๆของ Stuart นะคราวหน้าจะเป็นคลิปอะไรคอยดูนะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ